สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือนกันยาปี สองพันยี่สิบห้า พบกับผมนะครับ นิคกิจ นักกลยุทธ์การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพของ SET Index นะครับ วันนี้เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นต่อจากเมื่อวานนะฮะ แต่ไม่ผ่านนะแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย จุด โดยวันนี้เนี่ยดัชนีขึ้นมาประมาณ ห้าจุดห้าเก้า จุดนะบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้ดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสามจุดหก จุด แล้วก็มูลค่าการซื้อขายนะอยู่ที่ สามจุดแปดห้า หมื่นล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นการปรับเพิ่มขึ้นสอดคล้องกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยปรับขึ้นในทางเดียวกันนะฮะ กลุ่มที่หนุนดัชนีวันนี้นำโดยชิ้นส่วนนะอย่างเดลต้า พลังงานอย่างเช่นปตท.นะครับ แล้วก็กลุ่มค้าปลีกอย่างเช่น ซี พี โอ ซี พี แอคต้า ส่วนกลุ่มที่กดดัชนีนะวันนี้นำโดย ไอ ซี ที นะครับ อย่างเช่น Advance True นะธนาคารอย่างเช่น KBank แล้วก็กลุ่มพลังงานอย่างเช่น จี พี เอส ซี กับ บี กริม หุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับ วันนี้เนี่ย ซี พี โอ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม ที ซี บวก สองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เค ที ซี บวก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กลุ่มอิงบริโภคในประเทศเนี่ยนะครับ ได้กระแสบวกจากอันที่หนึ่งนะครับ ก็กระแสโครงการคนละครึ่งนะที่รัฐบาลชุดใหม่จะเริ่มช่วงไตรมาสที่สี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมองว่าหนุนกำลังซื้อของกลุ่มฐานราก สองนะครับ ดอกเบี้ยขาลงทั้งสหรัฐและไทยเนี่ย ทางกรุงศรีรีเสิร์ชคาดว่าจะมีโอกาสลดดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งนะ ครั้งละ ยี่สิบห้า basis point นะครับ ซึ่งจะบวกกับกลุ่มการเงินกับหนี้สูง อย่างเช่น ซี พี โอ นะครับ เรายังคงมุมมองเชิงบวกทั้ง ซี พี โอ เอ็ม ที ซี เค ที ซี นะครับ ถัดมา เอส ซี จี พี บวกไป สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หุ้นในทีม China Pay เนี่ยมีจิตวิทยาบวกหนุนจากวันนี้เนี่ยรัฐบาลกลางจีนนะครับ เตรียมช่วยเหลือรัฐบาลท้องถิ่น จ่ายหนี้ที่ค้างชำระวงเงิน หนึ่งล้านล้านหยวนนะครับ ซึ่งเม็ดเงินตรงนี้น่าจะส่งผ่านไปยังภาคเอกชนและการบริโภคของจีน สองนะฮะแรงเก็งกำไรก่อนการประชุมวันที่ สี่ ตุลาของพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนนะครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะเห็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจสำคัญออกมานะครับ เรายังคงมองนะครับ เอส ซี จี พี เนี่ยนะครับ ราคาเป้าหมายทางพื้นฐาน สิบหก บาท ถัดมานะครับ เซ็นเทลบวก ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เอราวัณบวก ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีจิตวิทยาบวกหนุนจากข่าว ททท.เตรียมเสนอโครงการทัวร์ไทยคนละครึ่งนะครับ เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ เค เอส เอส นะครับ มีมุมมองเชิงบวกต่อมาตรการดังกล่าวนะครับ หากรัฐบาลเดินหน้าสนับสนุนการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องเนี่ย จะบวกกับโรงแรมโดยเฉพาะคนที่มีรายได้หลักในประเทศไทยอย่างเช่น เอ ดับเบิลยู ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอราวัณมี แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เซ็นเทลมี เจ็ด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับมาลีวันนี้เนี่ยบวกไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ เรามองว่าราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นตามรายได้จากการเก็ง โอ อี เอ็ม เริ่มฟื้นตัวในกลุ่มสินค้านมและชากาแฟนะครับประกอบกับ ทิศทางต้นทุนขาลงทั้งในขาของน้ำส้มน้ำมะพร้าวแล้วก็แพคเกจจิ้งเนี่ยจากสภาวะลานีญาซึ่งจะทำให้ฝนตกเพิ่มขึ้น แล้วก็ราคาน้ำมันดิบขาลงเนี่ยตรงนี้จะเป็นปัจจัยหนุนกำไรขั้นต้น ถัดมานะครับ แจ๊ส ลบ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โมโน ลบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ปรับลงรับผลประชุมวันนี้นะครับ ตัวเลขนะครับสมาชิก อี พี แอล เนี่ยล่าสุดอยู่ที่หนึ่งล้านรายนะครับก็ต่ำกว่าเป้าหมายซึ่ง แจ๊ส เนี่ยจะคุ้มทุนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านราย ส่วนโมโนเนี่ยต้นทุนส่วนใหญ่เป็น variable cost นะครับแต่ช่วงแรกค่าใช้จ่ายทางการตลาดเนี่ยสูงรายได้ค่าสมาชิกยังไม่ cover ค่าใช้จ่ายการตลาด แจ๊ส และโมโนนะครับตั้งเป้ายอดสมาชิกสิ้นฤดูกาลแรกอยู่ที่ สองถึงสาม ล้านรายนะครับแนวโน้มกำไรไตรมาสสามผลประกอบการของ แจ๊ส และโมโนเนี่ยน่าจะยังถูกกดดันจากยอดสมาชิกยังไม่เป็นไปตามเป้าแล้วก็ค่าใช้จ่ายทางการตลาดเนี่ยช่วงแรกยังสูงอยู่นะครับทั้งนี้ยังไม่ได้ cover แจ๊ส กับโมโนนะครับ ถัดมานะครับ Tesla แปดสิบ นะบวก ห้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ดี อาร์ เนี่ยปรับขึ้นตามหุ้นแม่ Tesla เมื่อคืนที่บวกขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เก่งหลังเกมสุดประเด็นเซ็ตนะครับมีเท่านี้ครับสวัสดีครับ